การจัดการวัชพืชในสวนมังคุด สถานการณ์วัชพืชในสวนมังคุด วัชพืชในสวนมังคุดมีความหลากหลาย ทั้งชนิดและปริมาณ แตกต่างกันไปตามสภาพพื้นที่ที่ปลูกมังคุด ฤดูกาลและขนาดทรงพุ่มของต้นมังคุดที่มีอยู่ในแปลง รวมถึงการดูแลจัดการของเจ้าของสวน การปล่อยให้วัชพืชเจริญเติบโตหนาแน่น จะก่อให้เกิดผลเสียต่อต้นมังคุดหลายประการ เช่น การแข่งแย่งธาตุอาหาร เป็นแหล่งสะสมโรค และเป็นแหล่งอาหารของศัตรูพืช เป็นต้น การจำแนกวัชพืชในสวนมังคุด วัชพืชที่พบในสวนมังคุดสามารถจำแนกได้สามประเภท ดังนี้ วัชพืชประเภทใบแคบ วัชพืชประเภทใบกว้าง และวัชพืชประเภทกก วัชพืชประเภทใบแคบ เช่น หญ้าปากควาย หญ้าตีนกา หญ้าคา และหญ้าขโยง วัชพืชประเภทใบกว้าง เช่น กระดุมใบใหญ่ สาบม่วง และสาบแร้งสาบกา วัชพืชประเภทกก เช่น แห้วหมู และกกตุ้มหู แผนการจัดการวัชพืชในสวนมังคุด สามารถแบ่งได้เป็นสามช่วงเวลาดังนี้ แปลงปลูกใหม่ ก่อนปลูกไถพลิกหน้าดินปรับพื้นที่ กำจัดวัชพืชในพื้นที่ออกให้หมด แล้วจึงกำหนดหลุมปลูก ขุดหลุมกว้าง ตากดิน เก็บชิ้นส่วนวัชพืช เช่น หัว เหง้า ไหลของวัชพืช และตอไม้ยืนต้นออกให้หมด หลังปลูก คลุมโคนต้นมังคุดด้วยฟางข้าว หรือเศษใบไม้แห้ง ซึ่งจะช่วยป้องกันการงอกของเมล็ดวัชพืช และรักษาความชื้นให้ต้นมังคุด ระยะที่ต้นมังคุดยังเล็ก ช่วง สี่ถึงห้า ปีแรก เนื่องจากต้นมังคุดโตช้า และระยะปลูกห่าง ทำให้มีพื้นที่ว่างมาก วัชพืชจึงเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว แข่งขันกับต้นมังคุด จึงต้องเลือกวิธีการควบคุมวัชพืชที่เหมาะสม เช่น ปลูกพืชแซม ปลูกพืชคลุมดิน เช่น ถั่วพล้า ถั่วขอ ถั่วซิลูเรียม โดยต้องมีการดูแลไม่ให้ต้นถั่วเหล่านี้ขึ้นพ้นต้นมังคุด ใช้วัสดุคลุมดิน เช่น ฟางข้าว ใบหญ้าคา หญ้าแฝก แกลบ และเศษซากวัชพืช ใช้แรงงานตัดหรือถาก หรือใช้เครื่องตัดหญ้า ระหว่างแถว และระหว่างต้นมังคุด โดยต้องกำจัดวัชพืชก่อนวัชพืชออกดอก การใช้สารเคมีป้องกันกำจัดวัชพืช ให้พ่นก่อนวัชพืชออกดอก และความสูงไม่เกิน สามสิบ เซนติเมตร และขณะพ่นควรพ่นเมื่อมีลมสงบ ใส่หัวหลอบเพื่อป้องกันละอองสารปลิวไปสัมผัสใบและต้นมังคุด ได้แก่ ไกลโฟเซต สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอล อัตรา หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย มิลลิลิตร ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร กลูโฟซิเนตแอมโมเนียม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอล อัตรา สองร้อย มิลลิลิตร ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร พาราควอต ยี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เอส แอล อัตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร โดยพ่นคลุมต้นวัชพืชให้ทั่วในพื้นที่หนึ่งงาน ระยะที่ต้นมังคุดมีทรงพุ่มแผ่กว้างแล้ว ปัญหาวัชพืชจะลดน้อยลง แต่สำหรับวัชพืชที่เหลืออยู่ในรัศมีทรงพุ่มมังคุด ให้ใช้วิธีการตัดหรือถาก หนึ่งถึงสอง ครั้ง จะช่วยลดปัญหาวัชพืชได้ นอกจากนี้การคลุมโคนต้นด้วยเศษซากวัชพืช แกลบหรือฟางข้าว ก็จะช่วยลดปัญหาวัชพืชได้เช่นเดียวกัน สอบถามข้อมูลในเรื่องที่ยังสงสัยเพิ่มเติมได้ ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร ดังนี้ ปุ๋ย สอบถามได้ที่สถาบันวิจัยพืชสวน หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง เก้าสี่ศูนย์ ห้าสี่แปดสี่ ถึงห้า การให้น้ำและการดูแลรักษา สอบถามได้ที่ศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สามเก้า สามเก้าเจ็ด ศูนย์สามศูนย์ โรค แมลงศัตรูและวัชพืช สอบถามได้ที่สำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืช หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง ห้าเจ็ดเก้า แปดห้าสี่ศูนย์ การเก็บเกี่ยวและการปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยว สอบถามได้ที่กองวิจัยและพัฒนาวิทยาการหลังการเก็บเกี่ยวและแปรรูปผลิตผลเกษตร หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง เก้าสี่ศูนย์ หกสามหกสอง ถึงสาม ต่อ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์